ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ควานโก้ก็มาถึง ที่นะครับที่เราได้ถมนะครับ ด้วยยอด คะแนนของประมลนะครับนะที่มาเปิดไว้ให้นะครับ ผมหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่า คะแนนนะครับตอนนี้ก็ถมได้ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่ๆได้ดูกันนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ อ่ะเราก็ ผมได้แค่นี้นะครับผมนะครับ ยังไม่ นี่นะครับ ก็หลักเขตก็ยังยังไม่ถึงนะครับเนาะ อ่าพอดีก็งบประมาณหมดนะครับ ก็เลยต้องให้รถหยุดก่อนนะครับนู่นนะครับ หลักที่อยู่ก็อยู่ประมาณนู้นนะครับเห็น อ่า หลักขาวๆนะครับนะที่เราปักเอาไว้นะครับผมนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่ฝั่งนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ อ่าก็เลยต้องหยุดก่อนนะครับผม นะครับ วันนี้ก็เลยนะครับให้อ่า ให้คุณพ่อนะครับอ่าซึ่งท่านก็ อ่ารู้เรื่องกับพิธีกรรมเรื่องย้ายอ่าพระแม่ธรณีนะครับนะ ก็เลยมาทำพิธีนะครับอ่าให้ให้คุณพ่อนะครับ มาย้ายแม่ธรณีออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เอาช้าง อ่าเอาช้างมาเหยียบ นะครับ เอาช้างมาเหยียบตรงนี้นะครับ เราจะเอาช้างมามาลงที่นี่นะครับ อ่าเพื่อ ทำการนะครับไลฟ์สดอยู่ที่นี่นะครับผมนะครับ อ่าเพราะว่าเราก็จะได้เก็บ เก็บอึเก็บอะไรลงที่นาของเราได้เลยนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตทางนี้นะครับแม่จ๋า ใกล้แล้วนะครับ ความสูงเกือบสองเมตรแล้วนะครับผม นะครับ <coughs> นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะดูก็ ถ้าจะเอาสูงเท่าถนนก็อีกเม็ดหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งเม็ดนะครับ แต่คงคงไม่เอานะครับ เพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะนะครับ อ่าตรงนี้ก็ถ้าได้แค่นี้ก็คงจะดีนะครับนะได้ไปเสมอ นะครับ อ่าก็จะกว้างพอสมควรครับหนึ่งไร่นะครับ นะ อ่า ส่วนข้างหน้านี้พ่อควานว่าจะทำอ่าทางขึ้นทางลงนะครับ ที่แรกว่าจะถมเต็มนะครับ ที่แรกว่าจะถมให้เต็ม แต่ว่าดูแล้ว มันก็เป็นที่ของหลวงนะครับ ดูเขตไฟฟ้าครับ ดูเสาไฟนะครับ เราก็ถม เรากะว่าจะขุดบ่อออก ขุดให้มันเป็นบ่อ แล้วก็ทำทางขึ้นทางลงนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม วันนี้ก็จะให้คุณพ่อนะครับ มาทำพิธี อ่าย้ายแม่ธรณีก่อนเนาะนะครับนะเดี๋ยวก็จะว่ามาทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวนะครับผม นะครับ วันนี้เราก็จะมาย้าย แม่ธรณีของเรานะครับขยับออกสักนิดหนึ่งให้ลูกหลานได้เข้ามา พักอาศัยนะครับ ได้มายืนช้าง นะครับ นี่นะครับ ปันโก้ก็ว่าจะมาทำนะครับ มาทำขนำเล็กๆนะครับทำขนำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทำขนำเพื่อ อาจจะนอนอยู่ที่นี่นะครับ อาจจะนอนอยู่ที่นี่หรือว่า มาอยู่ที่นี่ตอนกลางวันนะครับ มาอยู่ที่นี่ตอนกลางวันเราก็จะเอาเอาต้นยูคาเอาอะไรมาปักทำร่มให้น้องช้างของเรานะครับเพื่อคนแวะไปแวะมานะครับ อยากจะป้อนอาหารช้าง เราก็สามารถ ทำได้นะครับผม <coughs> เพราะว่าเราก็จะทำขนำตรงนี้แล้วก็จะมี กล้วยมีอะไรวางนะครับนะเพื่อได้ให้น้องช้างได้ทานได้กินกันไปนะครับส่วนคุณแม่ท่านไหนที่จะเข้ามาช่วย สนับสนุนเรื่องคะแนนนะครับนะผมที่ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่า เข้าไปดูทางไลฟ์สดนะครับทางช่อง YouTube รุ่งเรือง แฟมิลี่ นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม นะครับ นี่นะครับนะคุณพ่อก็ทำการเลี้ยงเขาเลี้ยงพาเลี้ยงพาหวานนะครับเลี้ยงแม่ธรณีเนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะได้ขยับขยาย อัญเชิญท่านออกจากตรงนี้ก่อนนะครับผม นะครับ เดี๋ยวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับนะพ่อควานก็จะได้ทำบุญอีกหนึ่งรอบนะครับตรงนี้นะครับเพื่อ ให้พอดีกับบุญร้อยวันของเจ้าพายุนะครับคุณแม่จ๋า นะครับบุญร้อยวันอยู่ประมาณที่ห้า วันที่ห้ามกรานะครับที่เตรียมกันเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เลย เราก็มาบอกกล่าวพระแม่ธรณีนะครับให้ท่าน อัญเชิญท่านขยับขยาย ย้ายท่านออกไปอยู่ตรง ข้างๆก่อนนะครับเพราะว่ากลัวจะมาโดน ฉี่โดน อึช้างนะครับเดี๋ยวท่านก็จะ ว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องทำการย้ายนะครับบอกท่านบอกกล่าวท่านเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม นะครับ เมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็จะทำการเลี้ยงใหญ่นะครับการเลี้ยงใหญ่เลยนะครับผมพร้อมกับการทำบุญร้อยวันของเจ้าพายุนะครับ นี่นะครับก็ทำทุกอย่างนะครับให้ ให้ถูกต้องนะครับ เนาะเดี๋ยวคุณแม่มองเห็นจะว่า อ่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าคุณแม่ของเราหลายท่านก็สายนี้ก็ ท่านก็ไม่อยากให้พลาดนะครับท่านไม่อยากให้พลาดเรื่องเรื่องพวกนี้ว่าอย่างนั้นนะครับอย่ามองข้าม อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับอย่ามองข้ามอะไรที่มองไม่เห็นนะครับ ยังไงเราก็ต้องทำให้ถูกนะครับผม นี่นะครับ ก็ให้เขาหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม นะครับ คุณพ่อนะครับถามคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคุณพ่อตาของควานโก้นะครับผมนะครับท่านก็รู้เรื่องพวกนี้พอสมควรนะครับก็เลยอยากจะ
ออกนะครับก็มีขันห้า มีพาหวาน สี่พา มีกล้วย มีน้ำ มีอ่า บุหรี่สี่สี่มวน แล้วก็มี หมากพลู สี่ครั้ง มีสี่ อย่างละสี่นะครับย้ายย้ายออกไป เพื่อให้ บางทีลูกหลานมาอยู่หรือว่าสิ่ง ที่ เป็นช้าง มาอยู่ก็จะเหยียบจะย่ำ ก็เลยทำพิธีย้ายแม่ธรณีออก ให้ไปอยู่ที่อื่นให้รักสมรักษาเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าที่ดินตรงนี้กลัวว่าลูกว่าหลาน สัตว์ต่างๆก็ เยี่ยวจะ ถ่ายรถ แม่ธรณีแห่งนี้นะครับก็เลยย้ายออกไป เพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ ตาม ประเพณีจะทำอย่างนั้นนะครับ ไม่ว่า บ้าน ที่ จะทำได้นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะมี
ครับ
ว่าทาง คิดว่าจะทำเลยธรณี
ทำเหมือนกันหมดเนาะ
ทำกันหมด สามารถที่จะทำ อะไรได้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ
มี มีเครื่องไหว้มีอย่างนี้นะครับมี น้ำ มีน้ำเปล่ามีน้ำ ขันห้า มีธูปมีเทียนมี ข้าวต้มขนมอย่างนี้นะครับที่ย้าย ท่านออกไป
ครับ
แม่ธรณี ผมยาวลาก จากอีสานเขาว่าคำพญาเขาว่า ขอเชิญแม่ธรณีเจ้า ผมยาวลากสนองแม่สถิตอยู่ห้องในพื้นปัตตภี คือว่าที่ ในมื้อนี้ที่ขอยับขอย้าย แม่ไปอยู่ เดี๋ยวลูกหลานจะเหยียบจะย่ำเดี๋ยวก็จะไปญาติไป ถือแม่ธรณีก็ขอให้แม่ ขยับไปขอ ให้ลูกหลานอยู่สูงกินเย็นอย่างนี้ ว่าคนอีสานพูดภาษาอีสาน
ครับผม
เออก็มีแค่นี้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับนี่พ่อตาของเรานะครับผม นะครับ นี่ก็คุณพ่อกำลังทำพิธีนะครับ ครับ เพื่อเลี้ยง เรียบร้อยแล้วก็ทำการย้ายนะครับ จากที่ แม่ธรณีออกไปก่อนนะครับผม นะครับ ครับผมนี่ก็เป็น พ่อตานะครับ <coughs> ทุกท่านก็ เป็นเรียกว่าหมอทำขวัญอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ท่านก็ทำพิธีให้ทุกคนนะครับที่ทำการ ถมที่หรือว่าจะสร้างบ้านนะครับ ต้องมาหาคุณพ่อนะครับ เพื่อดูฤกษ์ดูยามนะครับผม นะครับวันนี้ท่านก็ มาทำพิธีนะครับย้ายแม่ธรณี นะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือ นะครับ ครอบครัว ของเรานะครับ ของควานโก้นะครับผม นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์กันที่นี่นะครับนะหลังจาก ทำพิธีย้ายแม่ธรณีเสร็จเราก็จะเอานะครับช้างมาที่นี่นะครับ เพื่อทำการไลฟ์นะครับเนี่ยบางครั้งอาจจะปล่อยลง ลงทุ่งนะครับนะให้เล่นน้ำเล่นอะไรบ้างนะครับผม นะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ